ใช่ สวัสดีครับ มาแจ้งเรื่อง กิจกรรมแจกบัตรทรู Channel 500 Cast Gaming เปลี่ยนเป็น ไม่ใช่วะ ไม่ใช่วะ ช่างมันเถอะ 500 Cast Gaming 500 Cast Gaming TV นะ ส่วนคนที่ติดตามอยู่ตอนนี้มันขึ้นอยู่แค่นี้นะฮะ จะมาเรื่อยๆ ใช่ วันต่อวัน จะเปลี่ยนเป็นในวันพรุ่งนี้สุ่มบัตรทรูให้ 50 2 รางวัลนะฮะ 2 คน แล้วจะแบ่งรางวัลเป็น 3 ช่วง รางวัลที่ 1 รางวัลที่ 2 รางวัลที่ 3 รางวัลที่ 1 300 รางวัลที่ 6 ช่างแม่งเหอะ รางวัลที่ 2 150 ทู 1 ใบ รางวัลที่ 3 300 ทู 1 ใบ สำหรับพรุ่งนี้จะเป็นการแจก 50 ทู 2 ใบนะฮะ ใครที่ได้ไปแล้วผมจะตัดสิทธิ์ทันทีนะ แล้วคนที่ยังไม่ได้มาต่อ ก็ สำหรับบัตรใบ550 กับ 300 จะแจ้งให้ อีกทีหนึ่งในวันภายหลังนะฮะ ใช่ฮะ แผนการตลาด <laughs> โอเค สำหรับใครที่ยังไม่ติดตามก็มาติดตามได้นะ ได้ทุกคน สุ่มเมาส์ สุ่มเมาส์ ไม่ใช่ได้ทุกคน กดติดตาม channel ผมเนี่ย เป็นรูปนี้เลย yes รูปนี้นะ โอเค พรุ่งนี้150 ทู 2 คนนะฮะ เจอกันนะฮะ บ๊ายบาย